เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนและก็เรื่องของการจราจรนะครับที่ในกรุงเทพมหานคร หรือว่าพื้นที่อื่นๆนั้นนะครับที่เวลาเกิดรถติดขัด หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากวินัยของการใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะครับ กรมการขนส่งทางบกครับตอนนี้เตรียมที่จะปรับนะครับสำหรับมาตรการในการที่จะสอบใบขับขี่โดยปรับเกณฑ์นะครับและจะมีการเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ครับ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณอัศทายรัตนดิลกบอกนะครับบอกว่าขณะนี้มีผู้ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับมีการจองคิวในการเข้าทดสอบขอรับใบขับขี่จำนวนมากเลยนะครับที่สำนักงานพื้นที่ต่างๆของกรมการขนส่งทางบกทางกรมการขนส่งทางบกก็เลยมีแนวคิดนะครับที่จะลดขั้นตอนในการดำเนินการให้ลดลงนะครับโดยสั่งการให้ขนส่งจังหวัดทุกจังหวัดครับจัดหาสถาบันการศึกษาของรัฐมาช่วยในการอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการขับรถและข้อกฎหมายต่างๆให้กับผู้ที่ต้องการจะสอบใบขับขี่นะครับและประชาชนจะได้สะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับก็คือเลือกเวลาเข้ารับอบรมได้โดยสะดวกและก็นำผลการรับรองไปยื่นอบรมนะครับขอทดสอบใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกนั่นเองนะครับและหากทดสอบผ่านก็จะได้รับใบอนุญาตขับขี่ทันทีครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาอบรมอีก 4 ชั่วโมงนะครับ กรมการขนส่งทางบกบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ขนส่งจังหวัดจะต้องหาสถาบันศึกษามาร่วมทำงานอย่างน้อยจังหวัดละ1สถาบันการศึกษานะครับซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าเลือกสถาบันการศึกษาที่จะมาร่วมโครงการและก็จะจัดหาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบความพร้อมรวมถึงศักยภาพการเข้าร่วมด้วยรวมถึงจะต้องสามารถปฏิบัติตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบกได้มาดูกันนะครับว่าจะมีการปรับนะครับสำหรับมาตรฐานในการทดสอบอย่างไรเพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพนะครับคุณผู้ชมครับจากเดิมจะต้องทำข้อสอบ 35 ข้อถูก 17% นะครับแล้วก็จะมีการอบรมทฤษฎี 4 ชั่วโมงแต่ว่าหลังจากนี้เริ่มตั้งแต่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับทางกรมการขนส่งจะเพิ่มข้อสอบมาจำนวน 1,000 ข้อครับแล้วก็ นำมาให้เลือกตอบ 50 ข้อครับก็เวลาเข้าไปสอบก็จะเป็นการรันดอมขึ้นมานะครับ 50 ข้อนี้จะต้องตอบให้ถูก 90% จึงจะผ่านการทดสอบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2557 นี้เป็นต้นไปครับและในอนาคตนะครับอาจจะปรับเพิ่มชั่วโมงการอบรมเพิ่มขึ้นอีกซึ่งมาตรฐานขององค์การสหประชาชาติกำหนดไว้ 12 ชั่วโมงครับเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุและการมีวินัยบนท้องถนนครับ